Hi. ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากันเจ้าโสจเจรรญเนี่ยจบป .4 โตมาจากครอบครัวข,ข,ขายหอยทอดเจ้าโสธนินตอนเป็นวัยรุ่นเป็นลูกจ้างเป็นแคชเชียร์แคชเชียร์เก็บังค์แบบที่เราเห็นในโรตัสอ่ะคุณวิกรมกรมดิบขายถั่วขั่วอยู่ท่าม่วงเมืองการคุณตันิชิตันจบม .3 ทำงานเป็นกรรมกรแบกหามค่าแรงวันละเจ็ดบาทมันไม่เท่ากันไม่เท่ากันเลยเขาตา่ำกว่าเราเยอะมันไม่เกี่ยวกูในต้นทุนทท้งพี่ทักษิณเลยจบสามภาคเหมือนกันเนี่ยทำไมทำไมเขารวยกว่ากูได้อ่ะฮะกูโง่เหรอกูไม่ได้โง่กูไม่มีโอกาสเหรอกูมีม คนมันจะไม่สู้อ่ะมันตัดสินใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันจะไม่สู้ไอ้คำว่าต้นทุนไม่เท่ากันเป็นข้ออ้างข้ออ้างให้ความกระจอกของมึงข้ออ้างให้ความไม่สู้ของมึงนั่นแหละมึงอย่ามาอ้างเลยว่าต้นทุนน้อยกว่าไอ้พวกต้นทุนมากกว่าถ้ามันไม่เอาต่อถ้ามันไม่สู้ต่อไม่เรียนรู้มากขึ้นไปอีกมันก็ชิบหายได้เหมือนกันต้นทุนของมึงคือใจมึงนี่แหละอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยโดนดูถูกเท่าไหร่โดนสบประมาทเท่าไหร่ทำไมทำไมกลายเป็นศิลปินระดับประเทศได้ทำไมทุกสาขาอาชีพมันมีคนประสบความสำเร็จ คนเราถ้าคิดว่าตัวเองมีคุณค่าสามารถประสบความสำเร็จได้มันคิดถูกแล้วถ้าคิดว่าเราเป็นคนไม่เอาไหนไม่สามารถประสบความสำเร็จได้มึงก็คิดถูกอีกแหละมันอยู่ที่ความคิดของมึงมันอยู่ที่ภาพที่มึงมองเห็นตัวมึงเองมันอยู่ที่ความรักความศรัทธาแล้วก็ความเคารพตัวเองของมึงทั้งนั้นจิตเตนนนิยติโลโกโลกของมึงหมุนไปตามความคิดของมึงคิดว่าตัวเองจะล้มเหลวจะจนมึงล้มเหลวแน่มึงจนแน่คิดว่าตัวเองจะรวยได้สําเร็จได้มึงรวยแน่มึงสาเร็จแน่ไอ้ปัจจัยภายนอกอุปสรรคยังไงก็มีมันไม่ได้มีีเเเพพืื่่ออขวาาางงงมมมมนสสรริ้้ใหต าชีวิตของมึงมันยิ่งใหญ่ขึ้นถ้าความสำเร็จมึงมิวอุรรคนะมึงแค่นั้นนะแต่ถ้าความสำเร็จมีวอุสัรความสำเร็จมึงแม่งโคยิ่งใหญ่วาสนาแปลว่าต่อเนื่องบารมีแปลว่ากําลังใจกําลังใจเต็มเตของมึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของมึงลุ้วนเลยไม่เกี่ยวกับใครเลยมึงจะบอกว่ามึงไม่มีวาสนาไม่ได้ถ้ามึงยังไม่สร้างบารมีก็เริ่มจากทานไงทานบารมีให้คนก่อนให้ประโยชน์กับผู้คนก่อนช่วยคนก่อนช่วยเขาแก้ปัญหาจํานวนเงินของมึงเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับจํานวนแล้วก็ขนาดของปัญหาที่มึงแกก้้ผูคนโโอขงล มันมีแค่นั้นพอสร้างทานบาร,รมีแล้วม,มึงก็สร้างศีลบารมีมึงกง็งทำนิสัยดีๆไม่เบียดเบียนใครในขมาบารมีทํทาใจดีๆพิจารณาตามความเป็นจริงให้เห็นทุกข์ของโลกให้เห็นทุกข์ของผู้คนมึงทําธุรกิจมึงต้องเข้าใจทุกข์ของคนถ้ามึงเข้าใจทุกข์ของมึงไม่ได้มึงก็เข้าใจทุกข์ของคนอื่นเขาไม่ได้ถ้ามึงมองไม่เห็นทุกข์ของตัวเองมึงก็ไม่เห็นทุกข์คนอื่นเขามึงจะช่วยอะไรเขาได้บัญญาบารมีมึงก็ศึกษาในสิ่งที่มึงทาให้มันรู้แจ้งแทงตลอดวิิยาบารมีเพียรพยายามไมมมม่่่สําาเเเร็ลลิิกกก้้งยคนนนนนนีีหววออแใญขััตตตบบดดททะ เบียนมึงทั้งกายวาจาใจมันมีอยู่แล้วความอดทนในให้มึงกลายเป็นยอดขดปบารมีผู้ใจจาททำไห้จริงจริงใจไม่หลอกลวงเขาอธิษฐานบารมีตั้งมั่นในเป้าหมายของมึงไม่โรเลยอธิษฐานไม่ได้แปลว่าขอแปลว่าตั้งมั่นเมตตาบารมีมึงมองทุกคนรอบๆตัวมึงด้วยความรักความเอเพื่ออยากให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขามีความสุขอุเบกขาบารมีถ้ามึงช่วยใครไม่ได้จริงๆมึงก็ต้องปล่อยวางมึงเอาความสามารถของมึงไปช่วยคนอื่นต่อนี่วาสนาบารมีมันเกิดตรงนี้เลิกพูดเรื่องต้นทุนชีวิตต้นทุนหาเหได้เลยมมมันไ่ีใคร เท่ากันหรอกแต่มึงสําเร็จได้ถ้ามึงตัดสินใจตัดสินใจที่จะสําเร็จตัดสินใจที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นพอตัดสินใจแล้วมึงก็ต้องออกไปทําอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ว่ามึงอ่ะมึงนักตัวมึงเองอ่ะแม่งตัดสินใจถูกอย่างตอนนี้มึงเลิกพูดเรื่องต้นทุนชีวิตไปได้เลยถ้ามึงยังพูดเรื่องนี้อยู่เนี่ยมึงช่วยไม่ได้จริง